นี่เผือกเด้อจ้า นี่เด้อจ้าแม่ค้ากำลังหั่นเด้อจ้านี่เผือก เผือกนี่หัวใหญ่เด้อค่ะ เผือกหัว อ่า เขาเรียกเผือกอิหยังวะอันนี้ แม่ค้าก็บ่รู้ชื่อเผือกเด้อค่ะนี่เผือกนี่ เผือกนี่มันจะแซ่บเด้อจ้านี่ มันจะร่วนมันจะผงเด้อจ้าผงกว่าเผือกหัวยาวๆอะเด้อจ้า นี่ นี่เด้อค่ะแม่ค้าก็บ่รู้ชื่อเผือกเด้อค่ะ ค่ะกำลังปอกอยู่เด้อค่ะนี่ นี่วิธีปอกเผือกเด้อค่ะ คุณลูกค้าอย่าพาวล้างน้ำเด้อจ้ะ คุณลูกค้าทำแบบนี้ก่อน หรือว่าท่านผู้ชมเด้อค่ะ วิธีปอกเผือกหั่นเผือกอย่าพาวล้างน้ำเด้อจ้ะ ปอกเสร็จแล้วหั่นเสร็จแล้วค่อยล้างน้ำเด้อจ้ะนี่มันค่อยบ่เป็นเมือกเด้อจ้านี่วิธีปอกเผือกเด้อจ้า วิธีหั่นเผือก ถ้าอยากให้มันแซ่บก็ต้องหั่นคือแม่ค้าเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมีสูตรกล้วยเป็นของตัวเองเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีสูตรกล้วยก็มาซื้อกับแม่ค้าได้แม่ค้าโปรอยู่เด้อค่ะ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นแม่ค้าบอกทุกอย่าง ส่วนผสมที่เกี่ยวกับแป้งเด้อจ้า หรือว่าผู้ใดอยู่ไกลอยากได้สูตรแม่ค้าก็โทรมาถามแม่ค้าได้เด้อจ้า แม่ค้าขาย เจ็ดพัน นี่ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า นี่เด้อค่ะ